สวัสดีนะครับวันนี้ก็อยู่กับน้ายานะครับก็วันนี้อยู่กันที่ สวนสุบินโฮมสเตย์นะครับก็วันนี้เป็นจุดกางเต็นท์อีกจุดหนึ่งของปราจีนบุรีนะครับเขตติดต่อกับวังน้ำเขียวนะครับนี่ดูบรรยากาศข้างหลังนะครับเป็นไงตอนนี้เรากำลังหาที่กางเต็นท์กันอยู่นะครับ เดี๋ยวดูวิวนะวิวข้างหลังนะครับ นี่ ไปเดี๋ยวเราไปเดินดูที่กางเต็นท์กันครับเดี๋ยวน้าพาไปดูทำเลกางเต็นท์กันไป ครับก็สำหรับลานกางเต็นท์นะครับตอนนี้น้ากำลังเดินอยู่ที่ชั้นล่างสุดของลานนะครับเดี๋ยวเราไปเดินดูจุดกางเต็นท์ก่อนนะครับ นี่นะครับวิว วิวก็จะเป็นร่องเขาอย่างนี้นะครับนี่สวยเลยทีเดียวล่ะ ไปเดี๋ยวลองไปดูกันก่อนนะครับแล้วก็จะมีตรงนู้นนะครับเป็นเกี่ยวกับ บ้านพักนะครับ อืม นี่นะครับถ้า วิวนี้ก็จะกว้างมากนะครับมองได้กว้างแต่ก็จะจะไม่ได้อยู่ร่องร่องเขาถ้ามุมนู้นจะอยู่ร่องเขาก็เดี๋ยวเราดูลานกางเต็นท์นะครับเดี๋ยวเราน่าจะเอา เหลี่ยมนี้นะครับก็ นี่นะครับ อยู่มุมนี้นะครับ นี่นะครับที่เราจะกางกันวันนี้นะครับ สำหรับลานจุดนี้นะครับมันก็จะเป็นชั้นๆเป็น step step ที่ ก็ ค่อนข้างจำกัดความยาวเต็นท์อยู่นะครับต้องกาง มุมด้านข้างนะครับ อย่างเงี้ยก็ถ้าเกิดเต็นท์ที่มีความยาวสัก สี่เมตรเนี่ยก็จะไม่ไม่สามารถลงได้ละก็จะต้องหาเหลี่ยมที่ใหญ่กว่านี้นะครับ พื้นที่นะครับเหมาะกับเต็นท์ขนาดประมาณไม่เกินสามเมตรนะครับ เนาะ ครับ นี่ ก็เป็นลานวิว มองลงไปทาง ภูเขานะครับ ก็เดี๋ยวเราน่าจะกางบริเวณนี้ครับเนี่ย นี่แหละตรง บริเวณ นี้นะครับ อันนี้ก็หลังจากที่เรา set up ตัวเต็นท์เสร็จนะครับ ก็ แต่วันนี้เราอยู่กับ Landwolf นะครับ เต็นท์เจ้าตัวนี้ข้อดีของเขาก็คือเขามีทาง นั่งชมวิวได้ถึงสามทางนะครับ เราสามารถเปิดปิดเลือกเปิดปิดได้นะครับ นี่นะครับ ซึ่งด้วย พื้นที่ความยาวของลานกางเต็นท์ที่ที่เราเลือกมันจำกัดนะครับ เนาะ นาก็เลยต้องกางในลักษณะนี้นะครับหันหน้า แต่ข้อดีของเขาก็ยังมีพื้นที่ให้เราได้เปิดนั่งชมวิวนะครับ เห็นไหมก็สามารถเลือกเปิดชมวิวได้นะครับ นั่งเล่นนั่งชมวิว เนาะไม่ว่าวิวจะอยู่ฝั่งไหนนะครับ นี่ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ rain cover เข้าไปด้านบนนะครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ rain cover ก็จะช่วยบังแสงให้เรานะครับ ครับก็ นะ จุดนี้นะครับก็เป็น บริเวณที่เรา set up เต็นท์เราเสร็จแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับก็อยู่กับเจ้าตัว Landwolf นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ชมบรรยากาศไปด้วยกันนะนี่น้าพามาดูบรรยากาศของลานกางเต็นท์นะครับ ของ สวนสุบินนะครับโฮมสเตย์ นี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็วันนี้อากาศครึ้มนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าจะโดนฝนไหมนะครับ แล้วก็พื้นที่กางเต็นท์ที่นี่นะครับ ก็ ลานค่อนข้างสวยนะครับ สะอาดนะครับ ก็สำหรับที่นี่นะครับก็จะมีจุดห้องน้ำนะครับ แล้วก็มีอ่างล้างหน้าล้างมือให้นะครับ อยู่บริเวณนี้เขาก็มีถังขยะแยกขวดแยกอะไร นะครับ ดูกันนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำครับ ห้องอาบน้ำก็ รวมกับห้องน้ำนะครับ เป็นแบบชักชักโครกนะครับ ก็สะอาดอยู่นะครับ นี่เป็นไง ห้องอาบน้ำแต่ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็น อาบน้ำ รวมกับห้องน้ำ แล้วก็ที่ล้างถ้วยล้างชามที่อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ลานกางเต็นท์ที่นี่นะครับ ค่อนข้างมีมุมที่ลมแรงหลายมุมนะครับ ก็พยายามเตรียมอุปกรณ์ set up มาให้พร้อมนะครับ ว่าตอนรับ ลมนะครับ เนาะเตรียมอุปกรณ์ที่รองรับลมแรงๆได้มานะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณ ร้านอาหารนะครับ สามารถสั่งได้ มีกาน้ำร้อนให้นะครับ มีจุดชาร์จแบตให้ถ้าใครไม่มีมาครับอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำในส่วนของด้านบนสุดนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำตรงส่วนบนด้านบนกัน ตรงห้องน้ำส่วนด้านบนก็จะอยู่ตรง ทางเข้านะครับ ทางเข้าเลย ก็จะมีอ่างล้างหน้าล้างมือ อยู่ใต้ ต้นมะม่วงนะครับที่มีไอ้อะไรนะเขาฤาษี ขึ้นอยู่ เยอะเลย ก็เช่นเดิมครับห้องนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำ รวมห้องอาบน้ำนะครับ ตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำที่พร้อมใช้งานอยู่ สามห้องนะครับส่วนด้านด้านล่างนี่น่าจะยังไม่พร้อมใช้งานนะครับ ก็มีด้านบนอีกสามห้องครับ ถือว่าห้องน้ำใหม่นะครับห้องน้ำสะอาด พอได้ ในส่วนของลานก็จะมีจุดอ่า เรียก จุดกลางนะครับ นี่ แล้วก็สิ้นสุดลานอยู่ตรงนี้นะครับตรงมุมนี้ วิวจากมองจากด้านบนนะครับ ลานบนสุด บริเวณนี้ก็เป็นลานล่างสุดนะครับแล้วก็เป็นช่องลมนะครับลมจะมาจากทิศตะวันตกนะครับพัดขึ้นทิศตะวันออกนะครับนี่ทิศตะวันออกนะครับก็ใครที่ ชอบลมแรงครับเตรียมตัวมาได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะมีช่องลมอยู่ครับ ก็ในส่วนของลานก็จะนี่ครับยาวลงมาถึงนี้แต่ว่า ลานด้านล่างเนี้ยก็ ต้องเตรียมปลั๊กไฟมายาวหน่อยนะครับเพราะว่าจุดต่อปลั๊กไฟก็ค่อนข้างไกลนะครับ ส่วนลานด้านด้านบนนู้นที่หน้ากลางนู้นนะครับ ด้านบูสีสีขาวนู้นก็จะมีปลั๊กไฟจนมาถึงลานโคนมะม่วงเนี่ยครับปลั๊กไฟจะมาถึงเป็นหลายๆจุดนะครับ เนาะก็น่าจะเป็น ประมาณนี้นะครับพื้นที่ลานนี่ ตรงนี้ก็กางได้ไปจนสุดนู่นนะครับแนวป่าไผ่นู่นนะครับ สามารถกางได้ไปจนสุดแนวป่าไผ่ก็จะเขาจะมีไฟ มีไฟเป็นไฟส่องสว่างให้อยู่นะครับแต่ว่า ก็ต้องใช้ปลั๊ก ถ้าเกิดเราจำเป็นต้องใช้ไฟนะครับเขาจะมี เขาเรียกใช้โยงปลั๊กมาให้อยู่แต่ว่าก็เราก็ต้องมีปลั๊กพ่วงที่ค่อนข้างยาวหน่อยนะครับ เพราะว่า มัน ไม่ได้ต่อจุดพ่วงไฟไว้นะครับ นี่นะครับบริเวณลานกางเต็นท์ โซนด้านล่าง ครับก็ สำหรับ วันนี้นะครับน้าจะมาสรุปสำหรับลานกางเต็นท์ที่ตรงนี้ก็จะเป็นสวนสุบินนะครับสวนสุบินก็เป็นปราจีนบุรีนะครับ นี่อยู่ในเขตติดต่อ ของปราจีนบุรีวังน้ำเขียวนะครับ ก็ลานกางเต็นท์ที่นี่นะครับก็เป็นลานที่ เป็นขนาดสัก สี่เมตรขึ้นไปเนี่ยก็จะ มีมุมที่กางค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่า ลานจะเป็น step step แล้วก็ แต่ละ step เนี่ยอาจจะ ไม่ รองรับเต็นท์ที่ขนาด สี่เมตรขึ้นไปในแนวเป็นในแนวขวางแทนนะครับอย่างอย่างเช่นของน้าก็เต็นท์ประมาณสี่เมตรกว่าก็กางในแนวขวางแทนนะครับ ก็แต่ถามว่าก็ได้นะครับก็ก็ก็สามารถ ชมวิวได้เหมือนกันนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่ง ก็จะเป็นเป็นบางเป็นโซนนะครับก็จะมีโซนที่ลมแรง ก็จะเป็นโซนที่ตรงช่องลมก็คือโซนลานล่างสุดนะครับจะเป็นช่องช่องช่องเขาเป็นช่องลมก็จะทำให้ลมแรงก็ถ้าใครไปกางโซนนั้นก็ เตรียมอุปกรณ์มาให้พร้อมนะครับส่วนลานกางเต็นท์ที่นี่นะครับก็มีห้องน้ำให้สองจุดนะครับ จุดด้านบนสุดเลยนะครับกับจุดตรงกลางนะครับ ส่วนด้านล่างต้องเดินมา ใช้ห้องน้ำร่วมกับตรงกลางครับแล้วก็ปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟลานบนกับลานกลางจะมีปลั๊กไฟ แทบจะ ห้าเมตรถึงสามเมตรเนี่ยมีจุดหนึ่งเลยนะครับปลั๊กไฟค่อนข้างเพียงพอนะครับแล้วก็มีค่าบริการกางเต็นท์ก็คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับค่อนข้างถูกนะครับแต่ว่ามีค่าบริการใช้ไฟนะครับอีกห้าสิบบาท นะครับ อื่นๆก็ ดินที่นี่เป็นดินเหนียวปนดินร่วนนะครับก็ปักสมอได้อยู่จะไม่ไม่ไม่ได้มีดินหินเนาะ ก็เป็นดินเหนียวปนดินร่วน ก็ปักสมอดีแล้วก็นั่นแหละครับอย่างที่น้าบอกคือมันมีบางจุดที่มันลมแรงนะครับก็ ดูกันด้วยนะครับดูทิศทางลมกันด้วยนะครับแล้วก็วิวที่นี่นะครับก็เป็นเป็นวิว ทิวเขาด้านหลังนะครับแล้วก็โอกาสก็มีเห็นทะเลหมอกมีโอกาสเห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะครับถ้าเกิดว่า ไม่มีเมฆจนเกินไปส่วนน้ามาวันนี้นะครับก็ ช่วงเช้ามืดโดนฝนนะครับก็เลยไม่ได้เห็นทั้งเมฆแล้วก็ฝน ก็ไม่ได้เยอะมากก็เลยไม่ได้เห็นทะเลหมอกนะครับก็สำหรับ ของน้า ในส่วนอื่นๆนะครับก็ควรระวังข้อควรระวังก็ทำอาหารทำอะไรกินเสร็จแล้วก็ เก็บให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่ามีน้องหมาค่อนข้างเยอะอยู่นะครับแล้วก็เรื่องกลิ่นนะครับก็จะเป็นกลิ่นธรรมชาตินะครับก็จะเป็นกลิ่น มูลมูลวัวนะครับแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าที่นี่เขาเลี้ยงวัวนะครับ ก็ถ้าใครรับตรงข้อนี้ได้ก็โอเคนะครับ อื่นๆก็มีอะไร มีกาแฟนะครับให้ บริการนะครับทั้งวันนะครับฟรีนะครับเป็นกาแฟซองนะเออเดี๋ยวผมคิดว่าเป็นคาเฟ่เป็นกาแฟซองนะครับเป็นกาแฟซองบริการฟรีมีกาแฟมีโอวัลติน มีอาหารตามสั่งนะครับสามารถสั่งได้แล้วก็มีบริการสินค้าอื่นๆหรือฝากซื้อสินค้านะครับอันนี้ก็สามารถฝากซื้อได้นะครับ ส่วนที่เหลือ ก็ฝากอีกนิดนึงคือลานที่อยู่ไกลสุด เตรียมปลั๊กถ้าใคร สนใจลานที่อยู่ด้านล่างสุดเนาะก็เตรียมปลั๊กไฟมายาวๆหน่อยเท่านั้นเองครับเพราะว่าจุดพ่วงมันน้อยเนาะ เดี๋ยวเผื่อเราไปได้จุดที่ไกลปลั๊กก็ก็จะต้องใช้สายพ่วงที่ยาวแต่ส่วนที่ลานที่แบบ มัน เป็นลานหนึ่งด้านบนกับลานตรงกลางเนี่ย ปลั๊กมัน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 ถึงอยู่แล้วปลั๊กมันเพียงพออยู่แล้วโอเคสุดท้ายนี้ก็ขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตกลางแจ้งนะครับแล้วก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบนะครับแล้วก็เดี๋ยวนะพาไปที่ไหนคลิปใหม่มีอะไรนะครับก็ฝากติดตามกันไว้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ